เป็นกุที่ผู้ดีมากมันหนักทุกตัวเลย ถ้าคุณเดินไปเจอใครใส่นาฬิกาทรงนี้นะครับ ผู้ดีแน่นอนนะครับรวยเป็นแบบ royalty ปาเต็กค่อนข้างสูงแน่นอนครอบครัวนี้ แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วซื้อได้ นี่คือต้องเป็นลูกค้าเก่ามาอย่างยาวนาน อารมณ์แบบผู้ดีเก่ามากนะครับ สวัสดีครับผมวัดครับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกุดาราวัยรุ่นท่านหนึ่งกันนะครับก็จะเป็นกุของบิวกิ้นพุฒิพงศ์กุของบิวกิ้นนะครับก็เป็นกุที่ผมบอกเลยว่าอารมณ์แบบผู้ดีเก่ามากนะครับเพราะแต่ละตัวนี่คือหน้าตาภายนอกเนี่ยไม่หวือหวาแต่ว่ามันหนักทุกตัวเลยโดยเฉพาะ Patek Philippe ของเขาในคอลเลกชันนี้ ส่วนมากจะดูเป็นแบบใส่สายเดรสจะดูหนักไปทางด้านของศาสตร์ของนาฬิกามากกว่าแฟชั่น story เยอะมากเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปทีละตัวละกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะแนะนำ vocab สองคำนั่นก็คือ retail กับ resale นะครับ retail เนี่ยก็คือราคามือหนึ่งหรือว่าราคาที่คุณสามารถเห็นในหน้าช็อปเลยนะครับแล้วก็ราคา resale เนี่ยก็คือราคาที่อยู่ในตลาดมือสองนะครับก็สำหรับตัวแรกเราเริ่มจาก Patek แล้วกันกุนี้เพราะ Patek เขาน่าสนใจหลายเรือนเป็นแบบ royalty Patek ค่อนข้างสูงแน่นอนครอบครัวนี้เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ว่ามีตังค์เราซื้อได้นี่คือต้องเป็นลูกค้าเก่ามาอย่างยาวนานนะครับสำหรับบูติก Patek ทั้งหลายหรือว่าเป็น dealer Patek ทั้งหลายนะครับตัวแรกเนี่ยเราเริ่มต้นด้วย ห้าเก้าศูนย์ห้าทับ หนึ่ง เอ แล้วกันตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อปี ยี่สิบเอ็ด แต่เห็นในตลาดจริงๆเนี่ยจะเริ่มมาประมาณปีที่แล้วปี ยี่สิบสอง จะเป็นหน้าเขียวด้วยนะครับก็ ห้าเก้าศูนย์ห้า ตัวนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชัน annual calendar หรือว่าที่มันบอกวันวันที่เดือนนะครับหนึ่งฟังก์ชันสำคัญมากก็คือ chronograph ที่เป็น flyback ด้วย แล้วอีกหนึ่งฟังก์ชันของตัวนี้จะเป็น day night ก็ฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่า เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม นะฮะไฮไลท์ของตัวนี้เนี่ยก็คือสีหน้าปัดของเขาที่เป็นสีเขียว olive green นะครับเขียว olive green เนี่ยก็จะเป็นสีประจำปีของปีที่แล้วปี ยี่สิบสอง มันก็เลยได้รับความตื่นตาได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับสำหรับ ห้าเก้าศูนย์ห้าทับ หนึ่ง เอ อีกประเด็นที่น่าพูดถึงของสำหรับ ห้าเก้าศูนย์ห้า คือมันเป็น Calatrava ไม่กี่ตัวที่ราคาตลาดมือสองสูงกว่าในช็อปนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่ต้องพ่วงเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราซื้อมาจากช็อปเรามีกำไร
ก็คือหาซื้อยาก
ใช่มันเลยหาซื้อยากมันมีกำไรนี่แหละคนไทยชอบ ต่อกับตัวที่สองครับนี่เลย ห้าสามสองเจ็ด อาร์ R ก็คือ rose gold นะครับก็คือเป็นนาฬิกา Calatrava ที่เป็นวัสดุ rose gold และใช้สายหนังนะฮะฟังก์ชันของตัวนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าตัวนี้บอกปีด้วยและสามารถบอก leap year ได้ด้วย leap year คือปีที่กุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วันนะครับ Perpetual Calendar เนี่ยจัดว่าเป็นฟังก์ชันกลุ่ม Calendar หรือฟังก์ชันที่มีปฏิทินอยู่ในระดับสูงสุดเป็นแบบสูงสุดของห่วงโซ่และมันบอกทุกอย่างไงบอกวันบอกเวลาวันที่เดือนนู่นนี่นั่นปีได้หมดนะครับเจอตัวนี้เนี่ยจะมีราคาหน้าช็อปอยู่ที่สามล้านกว่าบาทตัวนี้สูงมากแต่ว่าราคาตลาดมือสองเนี่ยทุกวันนี้หาได้อยู่ประมาณสองล้านต้นๆก็เริ่มมีแล้วนะครับสำหรับตัว rose gold นะครับถ้าเป็น white gold ก็จะถูกกว่านี้นิดนึงประมาณล้านปลายๆหาได้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณเดินไปเจอใครใส่นาฬิกาทรงนี้นะครับผู้ดีแน่นอนนะครับรวยหนึ่งคือรวยแน่นอนและสองคือต้องอินกับนาฬิกามากๆครับนี่คือนาฬิกาที่โคตรจะ taste ดีนะฮะตัวที่สามและสี่นะผมขอพูดรวบเลยแล้วกันเพราะตัวเนี้ยพูดค่อนข้างจะบ่อยมากๆนะครับก็คือจะเป็นตัวสปอร์ตและจะเป็น ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งสอง หรือว่าจะเป็นโมเดลของ Nautilus นะครับ Nautilus ห้าเจ็ดหนึ่งสอง เนี่ยก็จะเป็น Nautilus ที่ขนาดค่อนข้างกำลังดีกับข้อมือคนไทย แล้วก็ความหนาเนี่ยพอดีกับคนเอเชียมากๆนะครับไม่หนาเกินไป ฟังก์ชันก็คลาสสิกมากนะครับก็คือจะเป็น สอง เข็มครึ่ง แล้วก็จะเป็นวันที่ Power Reserve แล้วก็ Moon Phase นะครับคลาสสิกคลาสสิกตัวนี้สวย หน้าช็อปตอนนี้น่าจะล้านไปปลายและมือ สอง ของใหม่เนี่ยอยู่ประมาณ สาม ล้านไปปลายสี่ล้านต้นๆนะครับสำหรับณวันนี้เลยที่ผมพูดอยู่นะฮะตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็น Patek Philippe ในรหัส ห้าหนึ่งหกเจ็ด แต่ตัวที่เขาใส่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น A ที่เป็น Steel หรือว่าเป็น R ที่เป็น Rose Gold ครับเพราะว่าในรูปเนี่ยแสงมันเหลืองแล้วก็สายอะผมเห็นออกไปโทนสีน้ำตาลนะถ้าเป็นโทนสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะเป็น rose gold แต่ถ้าเป็นสีดำสายสีดำก็จะเป็น steel ธรรมดานะแต่จะบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ยพอเปลี่ยนวัสดุเป็น rose gold ปุ๊บเนี่ยเหมือนนาฬิกาคนละเรือน คือมิติมันได้ความหรูหรามันได้มันแบบใส่แล้วมันดู ดูไม่เหมือนนาฬิกาโมเดลเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนวัสดุอย่างเดียวตัวทองเนี่ยถ้าใครมีเงินเย็นๆตอนนี้เนี่ยซื้อไว้เลยซื้อซื้อตัวนี้สวยแนะนำมากตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่สุดของ Patek Philippe นะครับความโดดเด่นของ Aquanaut เนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ที่รูปร่างของมันใส่สวยมากนะครับข้อเล็กข้อใหญ่มันใส่ได้หมด แล้วใส่ได้ลงตัวทุกคนด้วยผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันแต่ใส่สวยจริงๆ แล้วก็ตามสไตล์ Patek ข้างหลังเนี่ยเปลือยโชว์เครื่องสวยงามครับ ตัวนี้เครื่องก็สวยเหมือนกัน จะได้เป็นโรเตอร์ทองใหญ่นะครับ จะเป็นทอง ยี่สิบสอง เค ห้าหนึ่งหกเจ็ด เนี่ยถ้าเป็น steel นะครับก็จะ retail อยู่ประมาณ แปดแสนกว่าบาทนะครับ resale ตอนนี้ก็ของใหม่อยู่ประมาณล้านกลางๆปลายๆหาได้นะครับ ถ้าใครมีตังค์ตอนนี้ก็ช้อนได้ เพราะตัวนี้ใส่ทุกโอกาสจริงๆ เป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ทุกคนใส่ได้ใส่สวยหมด แล้วก็จะไปทำงานก็ได้จะไปแต่งตัว casual ไปเดินช้อปปิ้งในห้างก็ได้หมดนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัว R เนี่ย retail เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ล้านกลางๆนะครับ แล้วก็ resale เนี่ยอยู่ประมาณ สอง ล้านต้นๆ กลางๆ ตอนนี้หาได้นะครับสำหรับของที่เกินปี ยี่สิบ เป็นต้นไปนะฮะมาถึงตัวสุดท้ายสำหรับ Patek Philippe นะครับ ตัวที่ ห้า เนี่ยจะเป็น Patek Philippe Calatrava ในรหัส ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ พี นะครับ ก็คือจะเป็น World Time ที่เป็นวัสดุแพลตินัมนะครับ พูดถึงฟังก์ชันหน่อย World Time คืออะไร World Time คือนาฬิกาที่บอกเวลาได้ ยี่สิบสี่ Time Zone พร้อมๆกันนะครับ คุณอยู่ที่ไหนบนโลกคุณก็สามารถบอกเวลาของเมืองอื่นๆได้นะฮะ ถ้าเราซูมเข้าไปดูที่หน้าปัดเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อเมืองเมืองหลวงทั่วโลกเลยนะครับ ก็จะอยู่บนนี้หมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องการตั้งเวลานะครับ ก็ถ้าผมวันไหนได้มาเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดให้ดูเลยนะครับแต่ขอย้อนอดีตนิดนึงฟังก์ชัน World Time กับ Patek Philippe เนี่ยเป็นของคู่กันมายาวนานมากนะครับ ต้องย้อนไปนู่นเลย ก็จะเป็นครั้งแรกที่ Patek Philippe ได้ทำฟังก์ชัน World Time ออกมานะครับ ย้อนไปนานนิดนึง ตอนนั้นอาจจะเป็นวินเทจและนี่เราพูดถึง modern แล้วกัน modern เนี่ยในรหัส ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นครั้งแรกที่ Patek Philippe เอาฟังก์ชันนี้กลับมาทำใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาผลิตสั้นมากผลิตแค่ หก ปี ก็คือตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันหก เท่านั้นเองนะครับ แต่บางคนเนี่ยเห็นหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีอีก สอง รหัสที่หน้าตาแทบจะเหมือนกันเลย ก็จะเป็นรหัส ห้าหนึ่งสามศูนย์ ตัวนี้ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะผลิตตั้งแต่ปี สองพันหก รับช่วงต่อนะครับ จนถึงปี สองพันสิบหก แล้วก็ส่วนในรุ่นของปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงตอนนี้เลยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นรหัสของ ห้า สองสามศูนย์ แต่ตัว ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่บิวกินใส่เนี่ยตัวนี้ข้อพิเศษข้อแรกคือมันเป็นวัสดุที่พิเศษมากคือแพลตินัมแพลตินัมปกติแล้วเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้ที่เดินเข้าไปสั่งแล้วจะได้นะครับต้องแบบมีประวัตินิดนึงเคยซื้อกับ Patek แล้วเป็น royalty อะไรเงี้ยอ่าใช่มีเครดิตกับ Patek แล้วแล้วเขาก็จะเลือกด้วยว่าเขาจะขายให้ใครตัวนี้ไม่ใช่ว่าแบบมีตังค์อะอยากได้ก็ซื้อไม่ใช่นะฮะตัวนี้ต้องเป็นแบบรู้จักระดับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ดูจากข้อมือแล้วเนี่ยบิวกินข้อมือค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่า ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็น สามสิบเจ็ด มิลเขาใส่มาก็เต็มข้อเลยนะครับสำหรับใครที่ข้อเล็กเนี่ย ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ผมก็แนะนำเหมือนกัน ต่อกันที่ตัวที่หกนะครับ Franck Muller Casablanca นะครับที่บิวกินใส่เนี่ยมันเป็นวัสดุพิเศษจะเป็นรมดำซึ่งเมื่อก่อนยังไม่มีเมื่อก่อนเป็นถ้าไม่ทองก็ steel เท่านั้นเองนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าจะมีสองวัสดุจะเป็น steel รมดำหรือว่าเป็นไทเทเนียมรมดำนะครับสายจะเป็นสายยางโค้งนะครับราคาผมไม่รู้ว่าบิวกินซื้อตอนไหน <laughs> แต่ว่าถ้าชั่วโมงนี้เลยเนี่ยตัวนี้อยู่เกือบ สามแสน พวกทรงวินเทจอ่ะมันจะแพงกว่าทรงปัจจุบันอย่าง Vanguard อย่างพวก Master Square พวกนี้ครับนี่คือราคาหน้าช็อปแต่ว่าถ้าราคาในตลาดมือสองเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้จมเพราะว่า Franck Muller เป็นนาฬิกาแฟชั่นถ้าเราชอบทรงไหนเราซื้ออย่างนั้นละกันนะครับแต่แนะนำว่าซื้อตลาดมือสองเถอะนะครับมาถึงตัวที่เจ็ดอันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ความสปอร์ตแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น Panerai ตัวนี้เป็น gen ใหม่แล้วเป็น Duet แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Radiomir ที่เป็น สาม day เครื่องไขลานนะครับจุดเด่นของ Panerai นี่ก็จะเป็นขวัญใจคนข้อใหญ่นะครับแต่ส่วนตัวที่บิวกินใส่เนี่ยหน้าช็อปอยู่ประมาณ สองแสน กลางๆแต่ว่าถ้าอยากเป็นบิวกินเนี่ยอยากใส่เหมือนบิวกินเลยกำเงินไปประมาณแสนกลางๆคุณก็หาในตลาดมือสองได้นะครับราคาเนี่ยเข้าถึงได้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมเหมือนกันนิยมเหมือนกันนะครับสองตัวสุดท้ายแปดกับเก้านะฮะตัวแรกเนี่ยก็คลาสสิกตัวนี้เป็นแบบยาสามัญประจำบ้านของดาราหรือว่าคนที่สะสมนาฬิกานะครับก็จะเป็น Rolex Daytona ตัวนี้จะเป็น reference ใหม่ล่าสุดเป็นหน้าปัดดำขอบเซรามิกนะครับตัวนี้วัสดุ steel เครื่อง auto ฟังก์ชัน chronograph ที่เราไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วนะฮะราคาของ Daytona เนี่ยตอนนี้ก็อยู่เท่าไหร่ ห้าหก แสนใช่ไหมหน้าช็อปแต่ว่ามือสองก็ปิ่มปิ่มล้านนะครับสำหรับหน้าดำอยู่ประมาณ แปดเก้า แสนอยู่ตอนนี้หาได้แล้วนะครับ
หน้าช็อปหาซื้อยาก
หน้าช็อปยากหน้าช็อปยังต้องพ่วงอยู่แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Explorer ทู หรือที่เรา nickname ว่า เอ็กซ์ ทู นะครับแบบสั้นๆเลยตัวนี้ผมชอบถ้าผมซื้อ Rolex ใส่ผมก็จะซื้อประมาณนี้แหละ เอ็กซ์ ทู ดียังไง เอ็กซ์ ทู ก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ Rolex เขาทำมาแบบยาวนานมากแล้วก็ออกมาหลาย generation มากตั้งแต่นู่นเลยหน้าดำเข็มแดงหน้าขาวเข็มแดงนะครับจนปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นหน้าดำเข็มส้มหน้าขาวเข็มส้มนะครับฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็น จี เอ็ม ที เหมือนกับพวกแบทแมนเหมือนกับพวก Pepsi Root Beer เลยนะครับแล้วก็ทรงเนี่ยอันนี้เหมาะกับคนข้อแบบผมคือข้อใหญ่นิดนึง หกจุดห้า ขึ้นไปแต่ผมว่าใส่อันเนี้ยสวยหน้าช็อปก็อยู่ประมาณ สามแสน กลางๆคือมันจะมีหน้าดำกับหน้าขาวหน้าขาวแพงกว่าหน้าดำนิดหน่อยตามสไตล์ Rolex นะครับยกเว้น Datejust ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกุของบิวกินพุฒิพงศ์นะครับเป็นกุที่ผู้ดีมาก taste ดีมากนะครับประทับใจส่วนตัวเนี่ยก็ต้องเป็น World Time อยู่แล้ว World Time เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่อยู่กับนาฬิกาเดรสแล้วแบบมันดู high มันดูแบบเฮ้ยมันมันเจ๋งว่ะมันเท่ว่ะชัดชัดเลยนี่ขาประจำ Patek แน่นอนนะครับน่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยก็ประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ผมทำใครอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเผื่อมีแบบดาราคนไหนในดวงใจเนี่ยสนใจอยากดูนาฬิกาเขามีแบบเก็บความรู้นิดนึงอะไรเงี้ย
พ่อแม่ปู่ย่า
บอกได้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ